เสียงสั่งจิตอันทรงพลัง สร้างพลังความคิดบวก สร้างความเป็นไปได้ จงคิดถึงสิ่งที่คุณต้องการให้เกิดขึ้นเท่านั้น จงคิดถึงสิ่งที่คุณต้องการจะมี จงรู้สึกยอดเยี่ยม และจงรู้สึกถึงความเป็นไปได้ จงรู้สึกถึงความเหลือเฟือ จงรู้สึกถึงความมั่งคั่ง จงรู้สึกถึงความง่าย จงรู้สึกถึงความเป็นไปได้ ทุกอย่างที่คุณคิดและต้องการ เพียงแค่ส่งความรู้สึกออกไป ตั้งจิตอธิษฐาน บนความสงบนิ่ง และปล่อยวาง ทุกอย่างมันเป็นของคุณอยู่แล้ว มันเป็นของคุณอยู่แล้ว มันเป็นของคุณอยู่แล้ว เพียงแค่คุณแสดงตัวและความรู้สึกออกไป ซ้ำๆ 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 มันเป็นของเราอยู่แล้ว มันเป็นของเราอยู่แล้ว ทุกอย่างที่เราอยากได้ มันเป็นของเราอยู่แล้ว เราแค่อ้างสิทธิ์ความเป็นเจ้าของ มันเป็นของเราอยู่แล้ว จงมองไปที่ความร่ำรวย จงมองไปที่ความเหลือเฟือ จงมองไปที่ความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติ ของความไร้ขีดจำกัดของจักรวาล คุณมีทุกอย่างในตัวเองอยู่แล้ว คุณมีทุกอย่างในตัวเองอยู่แล้ว คุณเก่งอยู่แล้ว คุณอัจฉริยะอยู่แล้ว คุณมีศักยภาพในตัวเองอยู่แล้ว จงมองไปที่ความทรงพลังนี้ อากาศในโลกนี้มีเหลือเฟือ อาหารในโลกนี้มีเหลือเฟือ ผู้คนมากมายบนโลกใบนี้ เหลือเฟือ พอที่จะเป็นลูกค้าที่เข้ามาใช้บริการในธุรกิจของคุณ โลกนี้มันเหลือเฟือ มีพื้นที่มากพอ จงอย่าคิดว่าโอกาสดีๆหมดไปแล้ว เพราะว่ายังมีผู้คนอีกมากมายที่เขามองหาธุรกิจของคุณ มองหาสินค้าของคุณ มองหาบริการดีๆของคุณ โอกาสที่ดีๆ เกิดขึ้นในทันทีที่คุณตัดสินใจว่าเราคู่ควรกับสิ่งที่ดีที่สุด เราคู่ควรกับสิ่งที่ดีที่สุด สิ่งต่างๆจะปรากฏขึ้นตามอำนาจของความคิดคุณ จงเติมเต็มทุกอนูของความคิด จงพุ่งความสนใจไปที่ความมั่งคั่งเหลือเฟือแห่งจักรวาล จักรวาลนี้เหลือเฟือมากพอที่จะดึงดูดลูกค้าดีๆ เข้ามาสู่ธุรกิจของคุณ ผู้คนที่พบเจอเรา ผู้คนที่ได้ยินเสียงเรา ผู้คนที่ได้ยินหน้าเรา เขาจะโชคดี เขาจะโชคดี ผู้คนที่ได้ใช้สินค้าและบริการของเรา เขาจะโชคดี เขาจะโชคดี เขาจะได้มากกว่าที่พวกเขาคิด พวกเขาจะได้มากกว่าที่พวกเขาคิด พวกเขาจะได้มากกว่าที่พวกเขามีในตอนนี้ จงให้มากกว่ารับ คนที่ซื้อของเราจะได้รับประโยชน์อันยิ่งใหญ่ เราตั้งใจส่งมอบภูมิปัญญา เราตั้งใจส่งมอบสินค้าและบริการดีๆ จงมองไปที่ผลประโยชน์ของลูกค้า จงมองไปที่การให้ จงมองไปที่การแบ่งปัน เราสามารถทำทุกอย่างให้ดูดีที่สุดและมีเสน่ห์ที่สุดในแบบของเรา จงรู้สึกขอบคุณอย่างลึกซึ้งต่อลูกค้าของคุณ จงรู้สึกขอบคุณอย่างลึกซึ้งต่อลูกค้าของคุณ จงมีความรู้สึกปิติยินดีที่เงินทุกบาทไหลเข้าบัญชีอย่างง่ายดาย จงมีความรู้สึกปิติยินดีที่เงินไหลเข้าบัญชีอย่างง่ายดายและต่อเนื่องทุกวัน จงรู้สึกปิติยินดีที่โลกมอบความสำเร็จให้กับเราทุกวันทุกเวลา เราได้รับความสำเร็จจากโลก มากขึ้น มากขึ้น เร็วขึ้น เร็วขึ้น จากความปิติที่เรามีต่อทุกสรรพสิ่ง จงซาบซึ้งใจกับเงินทุกบาททุกสตางค์ที่เข้าบัญชีอย่างง่ายดาย จงซาบซึ้งสำนึกรู้คุณ ลูกค้าทุกคนที่ใช้บริการของเรา ติดตามเรา สนับสนุนเรา จงขอบคุณพวกเขาอย่างจริงใจ จงซาบซึ้งสำนึกรู้คุณในธุรกิจของตัวเอง จงขอบคุณให้มากที่สุดที่ยืนหยัดจนวันนี้ ไม่ว่าตอนนี้คุณจะเจออุปสรรคอะไรก็ตาม จงคิดถึงสิ่งที่คุณต้องการให้เกิดขึ้น โดยไม่สนใจสิ่งชั่วคราวที่เกิดขึ้น จงคิดถึงความจริง ความสำเร็จที่ซ่อนอยู่ภายใต้สิ่งชั่วคราว โดยไม่คำนึงถึงว่าเรากำลังเจออะไรอยู่ มันใช้ความพยายามสูงมาก และแน่นอน คุณต้องหนักแน่น คุณต้องหนักแน่น คุณต้องควบคุมตัวเองได้ดีที่สุด คุณต้องควบคุมตัวเองได้ดีที่สุด ทุกสิ่งซ่อนอยู่ภายใต้ปัญหา ทุกสิ่งซ่อนอยู่ภายใต้ปัญหา บางครั้งคุณอาจจะนั่งทับขุมทรัพย์อยู่ก็ได้ สถานการณ์ที่กำลังเกิดกับคุณ จงมองให้เห็นภาพที่เราต้องการให้เกิดขึ้น จงลงมือทำให้ดีที่สุด จงพูดให้ดีที่สุด จงคิดให้ดีที่สุด จงเชื่อให้มากที่สุด ว่าสิ่งที่เราต้องการจะปรากฏขึ้น โดยที่เราไม่หมดศรัทธาเกี่ยวกับมัน จงอย่าลังเลและอย่าสงสัย จงอย่าลังเลและอย่าสงสัย จงมีศรัทธาในตัวเอง จงมีศรัทธาในตัวเอง จงขอบคุณและรู้สึกปิติยินดีให้มากที่สุด จงรับรู้แต่สิ่งที่ดีเท่านั้น จงรับรู้แต่สิ่งที่ดีอย่างต่อเนื่องให้เป็นนิสัย จงรู้สึกซาบซึ้งให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ จงมีศรัทธาว่าชีวิตของเราเต็มไปด้วยการเกื้อกูลจากจักรวาล ชีวิตของเราเต็มไปด้วยความรักที่บริสุทธิ์และดีงาม ชีวิตของเราเป็นที่รักแก่มนุษย์ทุกคน ชีวิตของเราคู่ควรกับความเจริญงอกงาม ชีวิตของเราคู่ควรกับบุญบารมีที่ดีงาม ซึ่งจะส่งผลให้ชีวิตของเราเต็มไปด้วยสิ่งดีๆ คนดีๆ ลูกค้าดีๆ เข้ามาในชีวิต จงสร้างความจริงให้ปรากฏ ด้วยการคิดอย่างหมกมุ่น คิดซ้ำๆ ย้ำๆ ความคิดของคุณทรงพลัง ความคิดของคุณทรงพลัง ความคิดของคุณดึงดูดสิ่งที่คุณต้องการออกมา จงมั่นใจว่าคุณต้องการคิดภาพใดให้เกิดขึ้นในชีวิต จงประทับความคิดนั้น ซ้ำแล้วซ้ำเล่า ให้ภาพที่เราส่งออกไป ได้เกิดขึ้นตามความเป็นจริง จักรวาลรับรู้ทุกอย่างตามที่เราคิด ทุกอย่างจะถูกเคลื่อนเข้ามาหาคุณ ตามความรู้สึก ตามความทรงพลังของคุณ จงมองเห็นให้ชัดเจนว่าเราสำเร็จแล้ว เรามีมันอยู่แล้ว เพียงแค่เราแสดงความเป็นเจ้าของมัน จงแสดงความเป็นเจ้าของมัน ความคิดทรงพลัง ความคิดทรงพลัง สิ่งต่างๆจะถูกจัดวางและเคลื่อนที่มาหาคุณ ในเวลาที่เหมาะสม ย้ำอีกครั้ง สิ่งต่างๆจะถูกจัดวางและเคลื่อนที่มายังคุณในเวลาที่เหมาะสม ทุกอย่างใกล้เข้ามาแล้ว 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 สิ่งต่างๆจะถูกจัดวางเพื่อคุณ สิ่งต่างๆจะถูกจัดวางเพื่อคุณ จงคิดถึงสิ่งที่คุณต้องการบ่อยที่สุด จงคิดถึงสิ่งที่คุณต้องการบ่อยที่สุด สุดท้ายทุกอย่างจะถูกจัดวางอย่างเหมาะสม สุดท้ายทุกอย่างจะถูกจัดวางอย่างเหมาะสม จงคิดถึงมันให้มากที่สุด มันเข้าใกล้คุณมาแล้ว มันเข้าใกล้คุณมาแล้ว ความร่ำรวย ความร่ำรวย ความสำเร็จ ความสำเร็จ สุขภาพที่แข็งแรง สุขภาพที่แข็งแรง จงระวังความคิดของคุณ จงระวังความคิดของคุณ จงคิดถึงสิ่งที่คุณต้องการให้บ่อย จงพูดถึงสิ่งที่คุณต้องการให้บ่อย จงพูดถึงมัน จงคิดถึงมัน จงคิดถึงทางออก มากกว่าสิ่งที่เป็นปัญหา จงคิดถึงทางออกมากกว่าสิ่งที่เป็นปัญหา ทุกอย่างมีทางออก จงโฟกัสไปที่ทางออกของความรุ่งโรจน์ ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นได้ตามอำนาจของใจ เราไม่จำเป็นต้องแข่งขันกับใคร โลกนี้มันมีทรัพยากรมากเหลือเฟือเหลือเกิน โลกนี้มันมีทรัพยากรมากเหลือเฟือเหลือเกิน จงคิดถึงสิ่งที่คุณต้องการเท่านั้น จงคิดถึงสิ่งที่คุณต้องการเท่านั้น จงคิดบ่อยๆ ไม่ว่าสถานการณ์ตรงหน้าจะเป็นยังไง จงใช้ความสามารถให้ดีที่สุด จงอยู่กับปัจจุบันให้มากที่สุด จงชัดเจนกับเป้าหมายให้มากที่สุด จงให้แน่ใจว่าทุกๆวัน คุณลงมือทำงานให้เสร็จสิ้น ด้วยพลัง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จงทำทุกวันทุกขณะด้วยความรู้สึกประสบความสำเร็จ จงอย่ายอมให้ทุกสิ่งที่เป็นสิ่งกีดขวาง ไม่ว่าจะเป็นนิสัย สภาพแวดล้อม มาขัดขวางการทำงานของคุณ จงโฟกัสไปที่การทำงานแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพื่อความสำเร็จ จงโฟกัสไปที่การทำงานแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จงโฟกัสไปที่ความรับผิดชอบและความมีวินัยกับตนเอง จงอย่าละเลยความรับผิดชอบของตัวคุณเอง ในการใช้ชีวิตในการทำงาน แม้เพียงเล็กน้อย จงทำทุกอย่างให้เต็มกำลัง จงทำทุกอย่างด้วยความชัดเจน คุณมีทรัพยากรมากมายเหลือเกิน คุณมีทรัพยากรมากมายเหลือเกิน ไม่จำเป็นต้องแข่งขันกับใคร คุณดีที่สุดในแบบของคุณ คุณเพอร์เฟกต์ที่สุดในแบบของคุณ คุณทรงพลังที่สุด คุณทรงพลังที่สุด คุณมีประสิทธิภาพที่สุด คุณมีประสิทธิผลที่สุด คุณเป็นคนเก่งอยู่แล้ว ไม่จำเป็นต้องกังวลอะไร จงใช้ทรัพยากรที่มีอยู่ มากกว่าการหาข้างนอก จงบรรลุผลลัพธ์ด้วยสิ่งที่เรียกว่า ความคิดของคุณ ตัวของคุณ คุณตั้งใจให้สิ่งใดเกิด จงคิดหมกมุ่นกับสิ่งนั้น จงตั้งใจทำความดีกับผู้คน และทุกคนที่คุณพบเจอ จงให้มากกว่าที่พวกเขาคิด จงส่งพลังแห่งความรักออกไป จงส่งพลังที่ทรงพลังของคุณออกไป ทุกอย่างจะเกิดแรงกระเพื่อม ส่งออกไปในจักรวาล ที่เหลือเฟือ เหลือเฟือ ทุกอย่างที่ดีๆ จะกลับมาตอบแทนให้กับคุณ ในฐานะที่คุณเป็นคนที่ดีงาม คุณเป็นคนที่คู่ควร คุณเป็นคนที่ศรัทธาในจักรวาล จงรวมจิตใจ คำพูด การกระทำ ร่างกายเป็นหนึ่งเดียวกัน ทุกอย่างจะมีพลังงานสูงมาก เมื่อรวมตัวเป็นหนึ่งเดียวกัน จงรวมตัวเป็นหนึ่งเดียวกัน จงโฟกัสแค่จุดเดียว ความประสบความสำเร็จของเราจะต้องมีความแข็งแกร่งจากภายใน และความแข็งแกร่งจากภายใน จะมีไม่ได้เลย หากร่างกายของคุณทำงานอยู่ที่หนึ่ง แต่ความคิดของคุณอยู่อีกที่หนึ่ง จงขัดเกลาใจของตัวคุณเอง จงขัดเกลาใจตัวของคุณเอง จงมีวินัยกับตัวเอง จงรับผิดชอบต่อชีวิตของตัวเอง ความดีงามทั้งหมด ความตั้งใจทั้งหมด จะทำให้คุณคู่ควรในสิ่งที่คุณต้องการ คุณจงเก็บรักษาภาพความดีงาม สิ่งดีงามที่คุณอยากจะมี อยากจะเป็น และสิ่งดีงามที่คุณต้องการ มันจะปรากฏขึ้นด้วยแรงดึงดูด จากสิ่งที่เรียกว่าความรู้สึกเป็นไปได้ ทุกอย่างเป็นไปได้ ทุกอย่างเป็นไปได้ จงประทับความคิดในแง่บวก ลงไปในความคิดของคุณ ซ้ำแล้วซ้ำเล่า โลกนี้มีความทรงพลังที่เป็นมิตรกับเรา ในฐานะของจักรวาลอันไร้ขีดจำกัด เราคิดสิ่งใดเราจะได้รับสิ่งนั้นอยู่แล้ว มันเป็นของเราอยู่แล้ว มันเป็นของเราอยู่แล้ว เราต้องการสิ่งใด มันเป็นของเราอยู่แล้ว ง่ายๆสบายๆ ง่ายๆสบายๆ จงฝึกคิดในสิ่งที่คุณต้องการจริงๆ อะไรล่ะที่คุณต้องการให้เกิดขึ้น จงคิด จงคิด ความคิดทรงพลัง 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 จักรวาลจะทำงานตามความรู้สึกของคุณ จงกำหนดรายละเอียดของความสำเร็จทุกอนูความคิด จงกำหนดรายละเอียดจากทุกอนูความคิด จงตั้งใจอย่างแท้จริงว่า อยากจะให้อะไรเกิดขึ้นกับชีวิต แล้วคุณจะรู้สึกอย่างไร จงตระหนักดูว่ามันเป็นของเราอยู่แล้ว มันอยู่ในชีวิตของเราอยู่แล้ว ทั้งปัจจุบัน อนาคต ทุกอย่างรวมเป็นหนึ่งเดียวกันอยู่แล้ว ทุกอย่างมันอยู่ในมือของคุณอยู่แล้ว เพียงแค่คุณแสดงความเป็นเจ้าของมันอย่างชัดเจน เพียงแค่คุณแสดงความเป็นเจ้าของมันอย่างชัดเจน จงพูดถึงสิ่งต่างๆที่ดี จงพูดถึงสิ่งต่างๆที่ดี ในแบบที่มันเป็นของเราอยู่แล้ว ในแบบที่มันเป็นของเราอยู่แล้ว จงเลือกภาพที่เราต้องการให้ปรากฏในโลกของตัวเรา จงเลือกภาพของเราให้ชัดเจน จงเลือกภาพของเราให้มีดีเทลทุกอนู จงคิดถึงสิ่งที่ดีงามเท่านั้น จงพุ่งความสนใจไปไว้กับภาพที่ดีงาม อะไรล่ะที่เป็นสิ่งที่คุณต้องการในขณะนี้ จงขอบคุณและรู้สึกปิติยินดีให้มากที่สุด จนเป็นนิสัย จงเกิดความปิติยินดีให้บ่อยครั้งมากที่สุด จงมีศรัทธาอย่างถาวรว่าชีวิตของเรามีแต่ความสำเร็จ มีแต่ความเป็นไปได้ ชีวิตของเรามีแต่ความเป็นไปได้ ชีวิตของเรามีแต่ความเป็นไปได้ ความรัก การเงิน การงาน สุขภาพ ความสุขที่ดีงาม บุญบารมีที่ดีงาม จะส่งผลให้ชีวิตของเราไปอยู่ในจุดที่ดีที่สุด ชีวิตของคุณเต็มไปด้วยสิ่งดีๆ คนดีๆ และความสุขที่ดีงาม เพื่อคนที่คู่ควรอย่างคุณ จงโฟกัสภาพที่คุณต้องการให้เกิดขึ้น จงอย่าคิดถึงว่าคุณเจอเหตุการณ์อะไรที่เป็นอุปสรรค ทุกอย่างที่เป็นขุมทรัพย์ ซ่อนอยู่ภายใต้เรื่องเหล่านี้ ทุกอย่างซ่อนอยู่ภายใต้เรื่องเหล่านี้ ไม่ว่าจะเกิดอะไร จงมองให้ชัดและเห็นภาพที่เราต้องการให้เกิดขึ้นเท่านั้น จงใช้ใจแลกใจกับจักรวาล แล้วลงมือทำพูด คิดเพื่อให้สิ่งที่เราต้องการปรากฏขึ้น โดยอยู่บนความตั้งใจ อยู่บนความต่อเนื่อง จงปฏิบัติกับตัวเองและผู้อื่นอย่างถูกต้อง ไม่มีใครในโลกนี้ที่เอาเปรียบใคร ไม่มีใครในโลกนี้ที่เป็นคู่แข่งกับเรา พลังงานของเรา พลังความคิดของเรา เป็นสิ่งที่เป็นแรงกระเพื่อมออกไป ไม่มีที่สิ้นสุด ลูกค้าทุกคนจะรับรู้ได้ ลูกค้าทุกคนจะค้นหาธุรกิจของคุณ ลูกค้าทุกคนจะค้นหาชื่อของคุณ ลูกค้าทุกคนจากทุกสารทิศ ลูกค้าทุกคนจะนำเงินก้อนใหญ่มาให้กับคุณ อย่างง่ายดาย รวดเร็ว มั่นคง และยาวนาน จงให้มั่นใจว่าเราคิดถึงสิ่งนี้อยู่หรือเปล่า จงให้มั่นใจว่าเราชัดเจนกับสิ่งที่เราต้องการหรือเปล่า จงฝึกปิติยินดีอย่างต่อเนื่อง จงรู้สึกปิติยินดีอย่างต่อเนื่อง เพราะว่าจักรวาลจะมอบทุกสิ่งให้กับเรา เร็วมากขึ้น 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 ยิ่งคุณปิติยินดีมากเท่าไหร่ กับทุกสรรพสิ่งที่คุณมีอยู่ในตอนนี้ ไม่ว่าจะเป็นบ้าน เงิน รถ อาหาร หน้าที่การงาน เป็นต้น ทุกอย่างจะเกิดขึ้นก็มาจากความปิติยินดี โลกจะมอบให้กับเรามากขึ้น มากขึ้น จงมีความสำนึกรู้คุณ จงมีความสำนึกรู้คุณ ในชีวิตของคุณจงจำไว้ว่า ทุกอนูในเซลล์ของคุณ ทุกอนูในร่างกายของคุณ เต็มไปด้วยความเหลือเฟือ เต็มไปด้วยความทรงพลัง ในร่างกายนี้จิตใจนี้ เต็มไปด้วยความทรงพลัง คุณเป็นเอกลักษณ์ของจักรวาล คุณเป็นเอกลักษณ์ของจักรวาล คุณเป็นผู้นำที่ดี คุณเป็นผู้นำที่ดี จงคิดอย่างเหลือเฟือว่า ธุรกิจเติบโตได้ง่ายๆสบายๆ และคุณมีชีวิตที่ดีได้ง่ายๆสบายๆ จงคิดถึงสิ่งที่คุณต้องการให้เกิดขึ้นเท่านั้น จงรู้สึกยอดเยี่ยม จงรู้สึกชัดเจนกับสิ่งที่คุณต้องการ จงมองให้เห็นดีเทลของสิ่งที่คุณอยากได้ บ้าน เงิน รถ จงมองไปที่ความร่ำรวยเท่านั้น จงมองไปที่ความอุดมสมบูรณ์เท่านั้น จงมองไปที่ความเหลือเฟือเท่านั้น ในโลกนี้มันมีทรัพยากรเหลือเฟือ ในโลกนี้มีทุกอย่างเหลือเฟือ ลูกค้าก็เหลือเฟือเช่นเดียวกัน ธุรกิจของคุณจะถูกค้นหาจากทุกมุมโลก ลูกค้าทั่วโลกเข้ามาใช้บริการธุรกิจของคุณอย่างมากมายมหาศาล คุณมีรายได้ Passive Income คุณมีรายได้ Passive Income คุณมีรายได้ Passive Income โลกนี้มันเหลือเฟือมากพอที่คุณจะมีลูกค้ามากมายมหาศาล และมีรายได้ Passive Income คุณคือผู้นำที่ดีและคู่ควรทุกอนูของความสำเร็จ คุณจะพุ่งความสนใจไปที่ความปาฏิหาริย์อันไร้ขีดจำกัดของจักรวาล จงมั่นใจในตัวเอง จงมั่นใจในสินค้าและบริการของคุณ จงศรัทธาในธุรกิจของคุณ จงศรัทธาเงิน จงศรัทธาผู้คนมากมาย จงขอบคุณให้มากที่สุดกับทุกคนที่สนับสนุนเรา ผู้คนที่เขาได้ใช้สินค้าและบริการของเรา เขาจะได้รับประโยชน์ที่ยิ่งใหญ่ มากกว่าที่พวกเขาคิด จงเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับตัวเอง จงเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับตัวเอง จงศรัทธาในตัวเองให้มากที่สุด จงไว้ใจในตัวเองให้มากที่สุด คุณคือทรัพย์สินที่แพงที่สุด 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 โอกาสดีๆเข้ามาแล้ว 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 โชคดีเข้ามาแล้ว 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 สิ่งดีเข้ามาแล้ว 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 โอกาสดีๆเข้ามาแล้ว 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 ฉันอนุญาตให้ตัวเองร่ำรวยและประสบความสำเร็จ และมีสุขภาพที่แข็งแรง มีความรักที่ดีงาม ซื่อสัตย์ ฉันอนุญาตให้ธุรกิจการงานของฉัน เติบโตอย่างมหาศาล อย่างรวดเร็ว มั่นคง และยั่งยืน ฉันอนุญาตให้ลูกค้าจากทุกมุมโลก มาเจอธุรกิจของฉัน ใช้สินค้าและบริการของฉัน อย่างง่ายดาย ลูกค้าทุกมุมโลก นำเงินก้อนใหญ่มาให้ฉันแล้ว ลูกค้าทุกมุมโลก นำเงินก้อนใหญ่มาให้ฉันแล้ว จงรู้สึกปิติยินดีให้มากที่สุด จงมีความรู้สึกขอบคุณให้มากที่สุด ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณทุกสรรพสิ่ง ขอบคุณทุกสรรพสิ่ง ขอบคุณตัวเอง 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 ฉันสำนึกรู้คุณมากที่สุด ฉันสำนึกรู้คุณมากที่สุด ขอบคุณ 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 ฉันขอบคุณอย่างสำนึกรู้คุณ ขอบคุณ ขอบคุณ